วันนี้สมศรีจะมาผัดเส้นเจ้า วันนี้สมศรีก็เอาน้ำมันใส่ก่อนนะคะ ตอนนี้จะลวกเส้น ผัดเส้น นี่น้ำฮ้อน ใส่เกลือ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำฮ้อนลงไป แล้วก็จะเอาเส้นลงไปลวกนะคะ ใส่น้ำฮ้อนให้มันเต็มที่ อันนี้เส้น เส้นแบบนี้นะคะ เส้นเวียดนาม สมศรีก็จะเอาไปแจ่ทีละห้าห่อ แจ่สักห้านาทีนี่ แล้วก็ตักออก สมศรีก็ตักออกแล้วนะคะ ทั้งหมดสมศรีจะทำสิบห้าห่อ ใส่ผักด้วยนะ มันจะมีแต่เส้น <laughs> นี่สมศรีก็จะปรุงเครื่องก่อนนะคะ ใส่ชูรสแบบได้ใส่ชูรสนะ ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่พริกไทย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงก่อน เพราะว่าเรา เพราะว่าเราผัดหนัก เดี๋ยวสีมันจะเหมือนกัน พอเราผัดทีเดียวนะ เราก็เลยปรุงเครื่องก่อน มันจะได้สีมันจะได้เหมือนกัน ถ้าเราไปปรุงในกระทะสีมันก็จะเหมือนกันนะ อันนี้สมศรีก็จะไปผัด อันนี้ตีเขียวๆหั่นเป็นก้าน ก้านใบโหระพา อยู่ชีวิตเมืองนอกเนาะต้องใจอย่างให้คุ้ม ใส่พริกใส่กระเทียมนะคะ ใส่ไก่ลงไป ผัดให้มันหอม แล้วเดี๋ยวสมศรีก็จะผัดไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวสมศรีก็ต้องไปย่างแหมหม้อหนึ่ง เป็นอาหารเจ ทุกวันจะต้องมีอาหารเจด้วย นี่สมศรีก็ใส่ นี่สมศรีก็ตักไก่ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ สมศรีเอาผักใส่ลงไปผัดค่ะ อันนี้คือกะหล่ำนะ อันนี้ผิวพอกอะไรวะ พริกหยวก <laughs> อันนี้ต้นหอม อันนี้ใบโหระพา สมศรีจะใส่ไปเลย เพราะสมศรีจะเอากลิ่นมัน แล้วสมศรีก็ใส่เส้นลงไปค่ะ เพราะเส้นสมศรีปรุงแล้วจ้ะก็ อย่างมื้อนั้นสมศรีก็ปรุงไปแล้วตะกี้อะ ใส่ใบโหระพาลงไปแหม แล้วก็เอาผักติดตักออกตะกี้ใส่ลงไปค่ะ เพราะตะกี้กว่ามันก้นได้ไง ในหม้อที่สมศรีก้นนี่คือว่า อันสมศรีผัดเจนะ เพราะว่ามันมีคนกินเจด้วย สมศรีก็ต้องทำอาหารเจด้วย วันหนึ่งก็ต้องทำสองอย่างนะคะ เจกับเจ แล้วก็จะมีมันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะ แล้วก็จะมีสลัดอยู่ตั้งนอกแหมหลายอย่าง นี่แหละสมศรีก็จะแยกสองอย่างนะคะ ได้เวลาตั้งโต๊ะละ ตอนนี้ก็ได้เวลาล้างกระทะ ทำความสะอาดกลับบ้านค่ะ ถามว่าสมศรีผัดตะกี้หมดว่ะ เหลือน้อยหนึ่ง หมดดี เพราะว่ามันต้องทำให้เหลืออยู่แล้ว เหลือนิดเดียวค่ะ หมดแต่เกือบหมด แต่ก็เกือบปอแต่กว่ามันปอ ก็เลยดีแล้วที่มันเหลือ <laughs> กระทะนี้ห้ามล้างแฟบนะคะ ห้ามใส่น้ำยาล้างจานเด็ดขาด ล้างแต่น้ำเปล่า เสร็จแล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาเช็ด ผัดเส้นมันปวดแขน เพราะว่ากระทะมันได้ถือกระทะ <laughs>